ค่ะเป็นผีเสื้ออ่ะ
ใช่ค่ะคุณครูส่วนใหญ่เลือกเป็นผีเสื้อค่ะครูจูน
โอเค โปรแกรมจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณครูพอเข้ามาถึงเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะคะ มีคุณครูชอบสอนแบบไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่าง在线在线教中文ก็คือสอนออนไลน์แบบนี้แหละนะคะ ถ้าชอบสอนออนไลน์ในช่องแชทกดหนึ่งอ่าหรือชอบแบบเมียนตุ้ยเมียนมากกว่า คือเจอหน้ากันกับนักเรียนในห้องเรียนเลยนะคะ ชอบอันนี้มากกว่ากดสองกดสอง
ฮัลโหลครับครูจูน
ค่ะค่ะ
ครับเมื่อกี้เป็นตัวโปรแกรมของ Microsoft Teams ครับ
โอเค คุณครูอันนี้คือเป็นยังไงคะคุณครู
เอ่อเป็นเอ่อโปรแกรมที่เหมือนเป็นห้องประชุมออนไลน์ครับก็สามารถแชร์หน้าจอได้ให้เด็กดูได้คล้ายๆ Zoom ครับคล้ายๆ Zoom นักเรียนสามารถส่งงานข้างในโปรแกรมได้ครับแล้วก็คุณครูก็สามารถเข้าไปตรวจงานออนไลน์ได้แล้วก็ส่งคืนให้เด็กนักเรียนได้ครับ
อืม ตรวจงานออนไลน์ได้ อืมอันนี้คือเป็นข้อดีที่แตกต่างจากซูมหรือเปล่าคะหรือยังไงเอ่ย
ข้อดีก็เป็นข้อดีที่แตกต่างครับก็ครบเลยครับ Microsoft
อ่าอันนี้นะคะ ขยายใหญ่ได้ ขยายใหญ่อย่างนี้ได้ อันนี้เป็นการรีวิวคำศัพท์อะค่ะฟู่สีเซิงฉือฟู่สีเซิงฉือก็ให้นักเรียนเลือก นักเรียนเลือกเลย一二三四五六อันไหนดีคะ อันไหนดีคะ พอเลือกมาอ่ะอูค่ะ เราซื้ออูเราซื้อก็กดตึ้ง这什么读这是什么อืมค่ะก็ให้นักเรียนอ่านเนาะคุณครูขาจับคู่ก็เป็นจริงๆแล้วก็หลักการง่ายๆแหละ เปิดแผ่นป้ายอ่ะอันนี้มีเสียงไม่รู้คุณครูได้ยินเสียงไหม เปิดแผ่นป้ายจับคู่ค่ะ ก็ให้นักเรียนเลือกได้เลยเนาะ จะเป็นอันไหนก่อนอ่ะครูก็เปิดไป ไม่ใช่มันก็จะแบบอ่ะปิด ต้องบอกว่าจูนเองก็เล่นอยู่หลายรอบอะค่ะ พอเราเล่นจบอะค่ะ พอเราเล่นจบปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้น พอนักเรียนเล่นจบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีให้เราสรุปคะแนนให้ สรุปคะแนนให้ก่อนว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ใน leaderboard ในในสกอร์ของเราอะเนาะ ตรงนี้พอเราเล่นนักเรียนเล่นเสร็จปุ๊บก็บอกนักเรียนว่าใส่ชื่อไปก็ได้ ใส่ชื่อไป enter อ่าใช้เวลาเป็นหนึ่งนาทีกว่า อันดับหนึ่งเลย เพราะยังไม่มีใครเข้ามาเล่นเลยนะคะ คือรูปแบบเกมมีหลากหลายมาก อยากให้คุณครูลองไปเล่นกัน อ่ะ อันนี้คุณครูตอบจูนได้ไหมคะ เจอคำไหนบ้าง
ปาปะ
อืมป้าป่าอ่า เวลาเจอมันจะเจอเรียงอย่างนี้เลย อะไรนะคะ เมื่อกี้อะไรนะ
ไหนไหน
ไหนนายไหนนายค่ะแต่มีไหมคะ มีไหม พอครบปุ๊บ เขาก็จะบอกสกอร์ของเราเมื่อกี้จิ้มผิดไปสองทีเนาะ
但是老师，我想打断一下，这个是需要有会员儿对吧？要充值才可以。
在这嗯对对的，但是这个是免费的，这也是我的会员，是免费的เนาะแล้วก็อันสุดท้ายที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ เป็นเกมออฟไลน์ที่เอามาเล่นออนไลน์ได้อ่าเป็นยังไง ขออนุญาตกดลิงก์เข้าไปให้ดู จริงๆแล้วต้องบอกว่าเว็บไซต์อันนี้เนี่ยเป็นอของวิชาภาษาอังกฤษเนาะมัน อี เอส แอล นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเกมภาษา มันสามารถประยุกต์ใช้ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น PowerPoint แหละ มันเป็น PowerPoint เนาะ ราคาไม่ต้องไปสนใจ เขามีของฟรีให้ใช้ข้างล่างเนี่ยตรงนี้เลยนะคะ พอเปิดเข้ามามันก็คือ PowerPoint ตัวหนึ่งเลยค่ะ เรามีเวอร์ชั่นภาษาจีนมาจูนมีลองนั่งทำเล่นๆ ดูว่าถ้าเราแก้ไขเองเราแก้ไขได้ไหมนี่ไงเราแก้ไขได้ ใส่ตัวเลขยังได้เลยนะคะ ย่อขยายได้หมดเนาะ เด็กๆก็ต้องตอบตัวเลข十六七十一十四十五อ่ะ ลองดูซิถูกไหมก็กดโชว์คำตอบ这是什么这是猫เป็นเกมที่อยู่ในเว็บเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะ ของฟรีค่ะ เราหาของฟรีมาให้ใช้ อันนี้ไม่เสียเงินแน่นอนเนาะ อันนี้ไม่เสียเงินนะคะ เกมนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเกม สี่ต่อสี่ Family วิธีการเล่นนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นคำถามข้างบน ขึ้นคำถามข้างบน คุณครูดูคำถามปุ๊บแล้วนึกถึงอันไหนก่อน นึกถึงอันไหนก่อน เนี่ย ในสวนสัตว์ สัตว์ป่า ในหัวนึกถึงสัตว์ตัวไหนก่อน เขียนเอาไว้ค่ะ เขียนเอาไว้เลย动物园里的野生动物有哪些ก็จับเวลาก็ได้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อย่างนี้นะคะ
熊猫。
ฉงเมาอ่ะมีคนตอบฉงเมา จริงๆข้อนี้
大象。老虎。
大象大象老虎还有吗
狮子。
狮子ลองดูเฉลยกัน ดูซิว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุด คุณครูก็กดเลยค่ะ กดแท็บก็ได้ กดเมาส์คลิกเมาส์ก็ได้猴子猴子ได้สองคะแนน อยู่ตรงนี้นะคะ สองคะแนน猴子ถัดมาอันดับสามต้าเจี้ยง เนาะเหลาหูเจ็ดคะแนนชื่อจือเย่ชื่อจือได้สิบคะแนนนะคะ มันก็ท้ายสุดสุดท้ายนะคะ แต่ยังไม่จบ เราเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะ
วันนี้ดีมากเลยค่ะที่ที่แบบอ่าทางทางหน่วยงานใช่ไหมคะได้ได้แชร์แบบแบบเครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยอันนี้เจ๋งดีอันนี้แบบไอ้น่าลองไปใช้อย่างเงี้ยค่ะรู้รู้สึกแบบว่าอีดีดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อ